ไป โอ้โห อู้ ดีเหมือนกัน
ผมว่าไม่ดีเลยเอามารวมกัน
บักแรกดีกว่าทุกคน
ต้องหมุนด้วยตอนตอนที่กำลังจะกระโดดอะ หมุนด้วยแล้วมันก็จะไป
มันก็ไปได้ประมาณนี้แหละเนาะ
สวัสดีครับ พบกับช่อง The Gang GameCaster ฝากเพื่อนๆ กดติดตามที่ปุ่มนี้ แล้วกดกระดิ่งที่ตรงนี้ อย่าลืมปรับทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแคสเตอร์โลมาพาร่วงและแคสเตอร์
ตินพาเพลินครับ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะ เรามาเล่น map อะไรคะ
Jetpack Jumper ครับ
อ่า ใช่ค่ะ นี่ jetpack ของเรา แล้วของคุณตินล่ะคะ
นี่ของผมเป็นเหล็กแล้ว
โอ้โห
อัปเกรด ผมจะบอกเลยให้นะอันนี้คุณโลเล่นคนเดียวนะ ผมแค่มาช่วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ไปเลย ไปเลยดีกว่าปะ เปี้ยววู้ อ้าว แล้วก็ติดอะไรก็ไม่รู้บางอย่าง <laughs> สี่ร้อยห้านี่คืออะไรอะคะคุณ
คือเรียกว่านะจำนวนความไกลที่เรากระโดดได้
อ๋อ นี่ได้แค่สามร้อย <laughs> เป็นไงล่ะ สามร้อย ดีเลย อันนี้นะคะเป็นการเล่นครั้งแรกของเรานะจ๊ะ
การกระโดดผมถึงหมื่นแล้ว
โอ้โห นี่เพิ่งสอง เนาะ <laughs> ไปเลย ปิ้ว ว้าว เอา เอา อะไร อะไรงงนะ เอา เออ ก็ยังดีได้ห้าร้อย เราพาไปดูสักหน่อยดีกว่าว่าตรงนี้มีอะไรบ้าง อันนี้คืออะไรอะคะ เนี่ย
ที่สุ่มอย่างเงี้ยครับ
สุ่มสัตว์เลี้ยงเหรอ คล้ายๆสุ่มสัตว์เลี้ยงใช่ไหม
ไม่ใช่ครับสุ่มออร่าตอนวิ่งเห็นไหม
เอา อ๋อ ของแบบของคุณเหรอคะ
ใช่ คุณเก็บตังค์เก็บเพชรไปร้อยหนึ่งแล้วลองไปสุ่มสิ
ยังไม่ได้ค่ะ ได้อยู่เจ็ดสิบ <laughs> ข้างในนี่คืออะไรอะคะคุณ เป็นสัตว์เลี้ยงเหรอ
ใช่ ข้างในคือสัตว์เลี้ยง
อ๋อ ห้าเปอร์เซ็นต์กับแบบพวกสามสิบคืออะไรอะคะ
คือความหายากอะครับ
โอ้ เรามาดูซิตัวไหนหายากสุดนะคะทุกคน
หายากที่สุดก็คือ สองเปอร์เซ็นต์
นี่ สองเปอร์เซ็นต์เหรอคะ
ใช่ครับ
อู้ นี่เลยทุกคนหายากมากเนี่ย ตัวเนี้ยเขา เขาเรียกว่าตัวอะไรสองตัวมันมีสองตัวอะค่ะทุกคน
แมลงป่องกับตัวอะไรปลา
ไม่ใช่ไม่
เอ้ยจรวด
จรวดอ่ะ ใช่ใช่ ปะ เราไปเล่นกันเลย อย่ามัวแต่รอรีดีรอ ไป ปะ โอ้ โอ้ ก็สปิเป็นเลย <laughs> โอ้ด่านทะเลทรายด้วย โอ้ นี่คือด่านทะเลทรายนะคะทุกคน
คุณโลผมมีอะไรจะมาอวด
อะไรคะ
คุณเห็น jetpack ผมไหม เปลี่ยนแล้ว
ไหนโว้
นี่นี่ผมขั้นนี้แล้ว ตามผมมา เดี๋ยวผมให้ดูว่าผมขั้นไหนแล้ว
อื้อหือขั้นไหนคะ
ผมขั้นนี้แล้ว เห็นปะที่ผมกระโดดไหมตรงเนี้ย
เห็นค่ะ
ขั้นขั้นเนี้ย
เราอยากถึงขั้นนี้แล้วอะ
โอ้โห คุณโล คุณเก็บตังค์ไปยาว
ไปเลย อ้าว ก็บูทไปเลยสิคะ แต่เมื่อกี้อยากจะบอกว่าได้พันหนึ่งด้วยแหละ ระยะกระโดดอะ เนาะ
คุณโลผมมีภารกิจให้คุณ
อะไรคะ
เอ่อภารกิจก็คือ
คือ
ไปให้ถึงด่านนรกให้ได้
โหคุณ พี่ ผมปั๊มเท่าไหร่ครับ
ต้อง jetpack ประมาณ jetpack ต้องขั้นสี่
เราเพิ่งขั้นเท่าไหร่เอง สอง อืม เนาะ เนาะ เพิ่งขั้นสองค่ะ เฮ้ย เราอยากให้มันลงต่ำมากนะคะ ไม่งั้นมันจะหมุนแบบนี้ ติ้ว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 ไปเลย
คุณโลผมเป็นกำลังใจให้นะ
ค่ะ เอ้ย นี่ไง แบบนี้เราต้องอยู่สูงก่อน แล้วเราถึงจะแบบ เอ่อ บินขึ้นไปได้นะคะ
ตามผมมาตามผมมา
ไปไหนคะ
แล้วผมพาไปสุ่มตรงนี้
ไหน
ตรงเนี้ยจะได้แบบว่า skin เดินแบบผม
อืม
แต่นี้ของผม skin เดินของผมคือใช้โค้ดเอานะ
โอ้ค่ะ ได้สีส้ม เย่
ได้สีส้มเหรอ
ค่ะ
ตอนนี้คุณมาสุ่มสัตว์เลี้ยงดูสิ
สุ่มตัวไหนอะตัวนี้
คุณสุ่มได้สองครั้ง
ตัวนี้ละกัน อู้
เฮ้ย คุณ คุณ คุณเก่ง คุณได้ตัวดีกว่าผม
ตัวนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่อยากได้ สองเปอร์เซ็นต์ มากกว่าหายาก เหลืออยู่ ห้าร้อยแล้ว ไป เคเบิลโอเซ อ้าว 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 เป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ อุ่นตัว แล้วก็นอน หก มา ไป โอ้โห ด่านทะเลทราย มาแล้ว มาแล้ว ด่านทะเลทราย แต่ยังไปไม่ผ่านด่านต้นไม้ นี้ เราจะขึ้นไปถึงตรงนั้นได้ไหมอ่ะ เห็นไหมตรงนั้นอ่ะ
ถึง ผมก็ถึงแล้ว
ตรงนั้นนะ
ตรงไหน ตรงเพชรนั่นเหรอ
นู่น ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไกลกว่านั้น
งั้น งั้นคุณดูผมก่อน คุณอย่าเพิ่งไป
ค่ะ ได้ ไปเลย เขาหายไปในอวกาศแล้ว
<laughs> ผมก็โดดสูงไงหายไปในอวกาศ
โอ้โห โอ้โห หมุนแบบติ้วไปเลย อืม
ผมขอท้าคุณ
อะไรคะ
คุณทำแบบผมไม่ได้หน่อย
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ เรายังไม่ถึงอันนี้เลย
คุณโลผมสอนทำบั๊กเปล่า
อืม โอ้ เอาจริงๆโล
ใช่
อืม จะว่าไปก็ได้นะ
งั้นคุณเดี๋ยวคุณทำตามผมนะแป๊บนึงผมขอรอก่อน
ค่ะ
นี่นี่ให้คุณ ให้คุณกระโดดสามครั้งตรงตรงนี้ให้คุณกระโดดสามครั้งตรงนี้
ไหน
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง สอง สาม
ใช่
แล้วไงต่อคะ
แล้วต่อไปนะ หนึ่งสองสามอีกทีหนึ่ง อันนี้ขยับด้วยนะ
ขยับยังไงอะ
ขยับแบบว่ากระโดดขยับกระโดดเดินอ่ะ
หนึ่ง สอง สาม
ปึ๊บแล้วคุณแล้วคุณลองพุ่ง
โอ้นี่ไงพุ่งมาแล้ว โอ้โห ดีนะเนี่ย บัคคุณตินเนี่ย
เดี๋ยวผมทำไมก่อนหนึ่งสองสามตามมานี่นี่คุณโลเดี๋ยวผมสอนทำบั๊กอันที่สอง
อ่ะ มาค่ะ
ให้เราให้เราทำอย่างนี้นะ
ยังไง
กระโดดหมุนตัวกระโดดหมุนตัว สองรอบ
อืมแล้วก็ไปเลยเหรอ
โอเค ปึ๊บกระโดดหมุนตัวกระโดดหมุนตัวอ่ะสองรอบปึ๊บแล้วก็ให้เราแบบว่าเดินวน
เงินวนตรงไหน
เดินวนเดินเดินวนรอบไหนก็ได้
ปิ้วปิ้ว
โอเคจนกว่าผมจะสั่งให้พอนะ
อ่ะ
พอแล้วก็ไปเลย
คุณคิดว่าบั๊กไหนดีกว่า ระหว่างบั๊กหนึ่งกับบั๊กสอง
ผมว่าบั๊กแรก
อืม ใช่เหมือนกันค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวผมจะเอาบั๊กสองบั๊กมารวมกันไม่รู้ผมยังไม่รู้เลยว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า
อ่ะลองลองลองมา
แป๊บนึงแป๊บนึงผม
หนึ่งสอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
<laughs> โอเค เดี๋ยวเรารอ เราขอไปอัปเกรดแป๊บ อ้าว คืออะไร อู้ เก้าร้อย
ปิ้ว
อู้ ดีเหมือนกัน
ผมว่าไม่ดีเลยเอามารวมกัน
บักแรกดีกว่าทุกคน ลองไปใช้ ลองไปใช้บักแรก
งั้นผมขอลองอีกทีหนึ่ง
อ่ะ ได้
นี่นี่ตามผมมาก่อน
ไหน
นี่สามสองหนึ่งหนึ่งสองสาม
สาม อ่ะ
แล้วก็หนึ่งสองสามปึ๊บไปกระโดดไปเลยไปเลย
ค่ะ ไป โอ้โห ท่าสวยเหมือนกันนะเนี่ย
ได้ปะ
ได้ค่ะ บัคคุณตินดีจริงทุกคน ไปใช้ไปใช้จริง เราขออัปเกรดแถบ เก้าร้อย ไป
แม็กแล้ว
<laughs> เหลืออยู่สองร้อย
นี่คุณโลมาผมมาแล้วมาคุณคุณลองใช้สูตร
อ่ะ
มาตอนตอนนี้เราก็จะเราใช้สูตรสูสูตรอันนี้สูตรมั่วซั่วนะ
มา อ่ะ
คุณลองใช้ดูดิกระโดดกระโดดหมุนตัวไปเรื่อยๆ
ปิวปิวปิวไปเลย อยากไปละ
ไปเลยกระโดดหมุนตัวด้วย ไม่ค่อยดีนะ
<laughs> ใช่
ของผมอาจจะดีก็ได้กระโดดหมุนตัวปิ้ว อ๋อรู้แล้วทำไมคุณ ผมรู้แล้วทำไมสาเหตุทำไมมันไปไม่ได้ไกล
ทำไมคะ
คุณต้องหมุนด้วยตอนตอนที่กำลังจะกระโดดอะ หมุนด้วยแล้วมันก็จะไป
มันก็ไปได้ประมาณนี้แหละเนอะ
ไปไกลอีก
ได้ประมาณนี้แหละทุกคน จริง
ได้แค่เนี้ย
ใช่
new score แน่นอนหรือไม่
ไม่รู้
new score เป็นไง คุณโลคุณต้องขอบคุณผมนะที่ให้สูตรเจ๋งๆอ่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เอ้ยผมเจอบัคสัตว์เลี้ยง
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เจอบั๊กอีกแล้ว
เก็บตังค์ให้ได้มือพันหนึ่งอ่ะ
พันพันหนึ่ง
ใช่
นึกว่าหมื่นหนึ่งโถ
มาเดี๋ยวผมจะบอกนะให้คุณกระโดดให้คุณกระโดดหมุนรอบหน้าตู้
ค่ะ
สองครั้ง
อืม โอเค แป๊บนึงนะ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม
กระโดดหน้าตู้
หนึ่งสอง
โอเคแล้วก็พอแล้วต่อไปก็เดินเดินวนรอบตู้
เดิน เดินวนรอบตัว
เอ้ยเดินวนรอบวงกลมอ่ะ
วนรอบวงกลม
ใช่อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าใช้ได้หรือเปล่า
โอเคค่ะ
เพราะว่านี่ผมเพิ่งคิดเหมือนกัน
เอา งงเลย
มาเสร็จแล้วเสร็จแล้วให้เรากระโดดข้ามหัวคนละที
อ่ะกระโดด
มาหนึ่งปุ๊บคุณก็กระโดดข้ามหัวผมอีก
โอเค
โอเคมาลองสุ่มดู
เอา วิเดี๋ยวเดี๋ยว สิบห้า ไอเราได้ตัวเดิมทุกคน สามตัวเลยตัวเดิม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ไปเฮ้ บ๊ายบาย
เออคุณโลทำไมคุณไม่ไปอัปเกรดอ่ะ
หึ
ทำไมคุณไม่ไปอัปเกรดเป็น jetpack ขั้นสามอ่ะ
อ๋อ พอดียังไม่ได้ค่ะ เงินยังไม่ถึงค่ะ เอาไปสุ่มแต่สัตว์เลี้ยงค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
Okay.
เนาะ
คุณโลผมบอกว่าไงให้เก็บตังค์
แหมคุณ ใครชวน วิอัปเกรดได้แล้ว เท่าไหร่อ่ะ พันสาม รอไปทุกคน ยาวๆ อู้
โอ้สูตรนี้กากไม่ใช้แล้วเอ้ยหรือเมื่อกี้คุณติดต้นไม้อ่ะ
มันก็อาจจะเป็นไปได้
งั้นคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อี พีหน้าเดี๋ยวเรามาต่อกัน
ใช่ค่ะ ใช่ สำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน แต่เดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย